อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 กรีนวูดยังหวังกลับไปแจ้งเกิดกับปีศาจแดงหลังผ่านฉลุยกับเคตาเฟ่ เมสันกรีนวูดยังต้องการจะกลับไปพิสูจน์ตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ภายหลังถูกส่งยืมไปทำผลงานดีเยี่ยมกับเคตาเฟ่ในฤดูกาลนี้ เมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวต้องการกลับไปพิสูจน์ตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ภายหลังถูกส่งยืมไปทำผลงานดีกับเคตาเฟ่ในฤดูกาลนี้ นับตั้งแต่ถูกแบนออกจากทีมชุดใหญ่ฐานมีคดีความติดตัวนอกสนามในเวลาต่อมาแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้เปิดประตูรับกลับแม้ศาลจะตัดสินว่ากรีนวูดไม่มีความผิดแล้วก็ตาม ที่สุดแล้วแมนยูเลือกส่งให้กับเคตาเฟ่ยืมตัวในช่วงตลาดท้ายซัมเมอร์ด้วยสัญญาตลอดซีซั่นและกองหน้าวัย 22 ก็ทำผลงานในสเปนได้อย่างดีกดไป 8 ประตูจาก 26 นัด ซึ่งทำให้มีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรชั้นนำเช่นบาร์เซโลนา แอตเลติโกมาดริด หรือบาเยิร์นมิวนิก อย่างไรก็ตาม ดูดี้ กาเลติผู้สื่อข่าวคนดังกลับระบุว่าทางเลือกแรกของกรีนวูดคือการกลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งมากกว่าจะไปต่อกับสโมสรอื่น เมสันกรีนวูดเพิ่งจะยิงประตูได้เพิ่มอีกประตูในเกมเสมอกับลาสพอลมาสและเป็นประตูที่ 6 ของเขาแล้วในลาลิก้า แมนยูจับตาดูฟอร์มการเล่นของเขามาตลอดและจะตัดสินใจอนาคตของนักเตะอย่างเด็ดขาดในเดือนมิถุนายน ตัวนักเตะก็อยากกลับมายังพรีเมียร์ลีกเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเขาเองกับแมนยูด้วยเช่นกัน แมนยูจ้องเล่นของใหญ่คว้า2ซุปเปอร์สตาร์เซเรียอาเสริมทัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีชื่อนักเตะใหม่ที่ต้องการแล้ว ตัวแรก คือของแพงจากคอโชซิลาอย่างนิโคโล บาเลล่ากองกลางอินเตอร์มิลานและเกลซอนเบแมร์กองหลังจากยูเวนตุส เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำแมนยูไนเต็ดยุคเซอร์จิมแรดคลิฟขีดเส้นใต้ชื่อนักเตะใหม่ที่ต้องการคว้าตัวมาเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์เอาไว้แล้ว ตัวแรกคือของแรงจากกอโชซิลาอย่างนิโคโล บาเลล่ากองกลางอินเตอร์มิลานและเกลซอนเบแมร์กองหลังยูเวนตุส ช่วงปีหลังๆมานี้แมนยูมุ่งเน้นเสริมทัพด้วยนักเตะในลีกอิตาลีเช่นในซัมเมอร์ก่อนที่ปิดดีลคว้าองเดโอนาน่าจากอินเตอร์มิลาน ลาสมุสฮอยลุนจากอตาลันตาและสุบิยานอับราบัตจากฟิออเรนติน่า ล่าสุดสื่ออิตาลีรายงานว่าแม้ปีศาจแดงจะเปลี่ยนหัวเรือใหญ่เป็นเอนิออสสปอร์ตของแรดคลิฟแต่ก็ยังเล็งเป้ามาที่ตลาดแบรนด์มักกะโรนีอยู่เช่นเดิม การเสริมทัพจะนำขบวนโดยแดนแอชเวิร์ธว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของปีศาจแดงที่แม้จะยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่งแต่ก็ได้ระบุชื่อนักเตะที่เหมาะสมกับผีแดงมาให้แรดคลิฟแล้ว นักเตะ2รายที่อยู่ในความต้องการของแอชเวิร์ธคือเกลสันเรแมร์ เซนเตอร์แบ็กบราซิลของยูเว่กับนิโคโลบาเลล่ากองกลางอิตาลีของอินเตอร์มิลาน และรายของเกลสันอยู่ในสายตาแอชเวิร์ธมาพักใหญ่แล้วเคยพยายามคว้าตัวมาอย่างนิวคาสเซิลแต่ไม่ประสบความสำเร็จ คาดว่าแมนยูจะต้องทุ่มเงินไม่น้อยกว่า 51 ล้านปอนด์เพื่อให้ยูเว่ยอมปล่อยเซนเตอร์แบ็กแซมบ้าออกมาขณะที่บาเลล่าถูกมองไว้เป็นศูนย์กลางคนใหม่ในแดนกลางแทนที่คาเซมิโร่ที่โรยรามากขึ้นในทุกขณะ อย่างไรก็ตามบาเลล่าจะมีราคาแพงหนักข้อเช่นกันโดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูล เชลซี และนิวคาสเซิลที่แอบเหล่อยู่ด้วย นอกจากนั้นเดอะเทเลกราฟก็เสริมว่าแมนยูกำลังตามจับตามาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซแต่คาดว่าต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ในการทาบทามตัว ลาก่อนสโควิเคราะห์อนาคตเทนฮากกับแมนยูอยู่หรือไปหลังจบซีซั่นนี้ พอสโคเชื่อว่าเอริกเทนฮากจะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยคิดว่าเซอร์จิมแรดคลิฟจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือชาวดัตช์ สิ่งที่เราเห็นคือห่างไปหลายล้านไมล์จากทีมที่มีลุ้นแชมป์ลีกทุกฤดูกาลมันช่างห่างไกลเหลือเกินผมคิดว่าเอเนออสได้ตัดสินใจแล้วและผมไม่คิดว่าเทนฮากจะได้อยู่คุมทีมต่อในฤดูกาลหน้า จากการสัมภาษณ์ที่เราได้ยินเซอร์จิม ผมคิดว่าสโมสรมีภาพแง่ลบเล็กน้อยในช่วง 10-11 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาผมไม่คิดว่าเขาจะพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมจะไม่แปลกใจเลยหากพวกเขากำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ในตอนนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ผมรู้สึกเสียใจนิดหน่อยสำหรับเทนฮากเขาทำได้ดีในปีแรกเขาคว้าแชมป์เขากำลังมองหาโอกาสที่จะได้ต่อยอดในฤดูกาลที่ 2 เขามีนักเตะบาดเจ็บมากมายและพูดตามตรงว่าเขาไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ